ข้าวสิบ่ค่อยขาวปานใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหอมในข้าวใหม่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอง มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวเช้าเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้ากันเด้อในข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยฮ้อนแท้ ฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับหยังวะติอันนี้ ลาบปลาติโจ ลาบปลาหยัง อันนี้ลาบปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ ลาบปลาดุก ทอดปลาผักสดๆคือเก่า อันนี้เด้อ
พริกน้อยเนาะ
เอาเก้าอี้มาไปลากเก้าอี้นั่ง
อันนี้ปลาส้ม ปลาส้ม อันนี้ปลาทอด อันนี้ผักสด นี่ผักบุ้ง ผักเกษตรน้อยบักแตง
จ้องแปะครับจ้องแปะ
บักผักจองแปะบักทั่ว โอ้ยเพิ่นลาบปลาดุกคือแซ่บแท้ เพิ่นลาบใส่อีหยังเนี่ยขาวๆนี่ ข่าสิ
ข่าข่ากระเทียม
ข่ากระเทียมพี่น้อง
ไม่ต้องตามใจถั่วหั่น
เช้านี้กินข้าวแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลายลาบปลาดุก